ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทุกโรงเรียนก่อนหน้านี้เลยค่ะ เป็นเรื่องที่ได้เรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ในส่วนของบ้านโพพัฒนาค่ะก็
ถ่ายรูปเลยนะ
ไม่มีอะไรมากอยากจะแชร์ในส่วนของกระบวนการที่ทางโรงเรียนได้เจอในภาคเรียนที่แล้วเป็นหลัก
ให้นะ ไม่ได้เปิด
ซึ่งภาคเรียนที่แล้วเนี่ย
แล้วไม่รู้ว่าลิงก์
เรามีภาวะที่ได้เรียนทั้ง
เข้า เว็บกสช.
on hand แล้วก็มา onsite ได้2สัปดาห์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ on hand ออนไลน์ on demand มาตลอดจนหมดภาคเรียนนะคะ มีหลายรูปแบบที่เราพบเจอกัน แล้วก็มีโอกาสดีที่ในภาคเรียนที่2เราได้ onsite ทั้งหมด ในช่วงภาคเรียนแรกอะค่ะที่เราพบเจอ ก็คือเราใช้ on hand เป็นหลักอยู่แล้วนะคะเนื่องจากว่าที่โรงเรียนเป็นโรงเรียน
ไม่เอาไม่ได้ เอาเป็นหน้านี้
ชนบทไม่ได้อยู่ในสังคมเมือง ในเรื่องของความพร้อมของผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีความหลากหลาย มีทั้งที่พร้อมมาก พร้อมปานกลางแล้วก็ไม่พร้อมเลยนะคะ
เข้า หน้า
เลยทำให้เราต้องมีการปรับรูปแบบที่หลากหลายให้เหมาะสมกับผู้เรียนและครอบครัว
ลิงก์ของจุฬาวิชา ก็เนี่ยเข้าแล้วสีแดง
ในส่วนของช่วงแรกที่เราเจอภาวะโควิด นั่นคือเราตั้งหลักด้วยที่ on hand เป็นหลักเลย โดยให้ผู้เรียนมารับใบงานที่โรงเรียนสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ โดยชั้นที่เราเป็นห่วงมากที่สุดคือชั้นพี่ป.1 ค่ะ เพราะพี่ป.1 จะเป็นชั้นที่จะต้องอ่านออกเขียนได้นะคะ ซึ่งถ้าเจอภาวะแบบนี้ไปแล้วเนี่ย
ทำไม่ใหญ่จะเป็นหน้าจอ
จะทำให้เกิดปัญหาในชั้นที่เรียนชั้นต่อไปเมื่อกลับมาเรียน onsite อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่กดหัวใจให้ด้วย
เราก็เลยเจอปัญหาตรงนี้
เห็นปะ
ก็คุณครูก็พยายามที่จะติดต่อ
เห็นไหม
แล้วก็ เรียนรู้ผ่านใบงาน
ไปขับไปขับ
แล้วก็สื่อสารผ่านผู้ปกครองให้ได้มากที่สุด ให้ผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครูอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วพอ เราก็ใช้กลุ่มไลน์ชั้นเรียนนะคะ เป็นตัวสื่อสารที่สำคัญ
ไม่เปิดไมค์เราจะได้ยิน
นะคะในทุกชั้นเรียน ส่วนพี่ๆมัธยมก็จะมีการออกแบบอีกแบบหนึ่ง
เปิดไมค์ไม่ได้
พอกลับมาเรียน onsite ได้2สัปดาห์ เราก็มาเริ่มต้นด้วยกิจกรรม
ไม่ได้อยู่ใน เขาเลย
คือที่เครือข่ายมอนเรศวรก็จะใช้รูปแบบคล้ายๆกับเครือข่ายลำปลายมาศค่ะ คือมีกระบวนการของจิตศึกษาเพื่อพัฒนาปัญญาภายใน แล้วก็ใช้ PBL เพื่อพัฒนาปัญญาภายนอกควบคู่กันไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายวิชาก็จะใช้ Active Learning ในการที่จะพัฒนาเด็ก แต่เนื่องด้วย สถานการณ์มันทำให้เรา ปิดปิดเปิดเปิดความต่อเนื่องเลยยังไม่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอต้องกลับมาเรียน ต้องกลับมาปิดเรียนอีกครั้งหนึ่งไม่สามารถ onsite ได้เนี่ย ครูก็เริ่มอยู่ไม่ได้กับภาวะต้อง on hand ด้วยใบงานอย่างเดียว เพราะว่าอาจเกิดภาวะเหมือนกับว่าเด็กเริ่ม ไม่ตอบสนองต่อการทำใบงานเท่าที่ควร ก็เลยต้องปรับกันใหม่ เกิดการเรียนรู้กันใหม่ แก้สถานการณ์กันใหม่กับคุณครูผู้สอนนะคะ เกิดการแบ่งปันในเรื่องของการใช้ IT เพื่อให้เหมาะสมกับความแตกต่างของชั้นเรียนในแต่ละชั้น ซึ่งที่โรงเรียนมีตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงพี่ม.3 เลย เพราะฉะนั้นความแตกต่าง ความคุ้นชิน ความร่วมมือในการเรียนรู้ผ่าน IT จึงแตกต่างกันในแต่ละชั้นนะคะ ในส่วนของพี่ป.1 เนี่ยในชั้นระดับต้นๆเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้ on hand อยู่ นะคะ ส่วนพี่มัธยมก็จะใช้ IT เข้ามามีส่วนร่วม เพราะว่าพี่ๆมีความสามารถในการใช้ IT ที่ดีพอ คุณครูก็ต้องเกิดการ เรียนรู้ในเรื่องของ IT เพิ่มมากขึ้น เกิดการแบ่งปัน เกิดการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในการใช้ IT เพื่อที่จะนำไปถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆได้ นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของคุณครูที่สถานการณ์โควิดทำให้คุณครูเก่ง IT มากขึ้น แล้วก็ทำให้คุณครูได้รู้ว่าเด็กๆเก่ง IT มากกว่าเราเยอะเลยนะคะ ในบางเรื่องเราอาจจะต้องเรียนรู้ IT จากเด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งแต่ในช่วงสถานการณ์ที่เด็กๆอยู่บ้านคุณครูก็มาโรงเรียนกันทุกวันค่ะ มากันทุกวันแล้วก็มาอยู่แบบห้องใครห้องมันเพื่อรักษาระยะห่างนะคะ แต่ที่บอกว่าเราเป็นห่วงชั้นพี่ป.1 มากที่สุดในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ เลยต้องเกิดกระบวนการคือเชิญพี่ๆ ไม่ใช่เชิญพี่ๆค่ะเชิญผู้ปกครองนะคะ มาร่วมทำ PLC กับคุณครูประจำชั้น และคุณครูผอ.ที่โรงเรียนขออนุญาตแชร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งค่ะ ที่ทางโรงเรียน
ไม่เคยเข้าไปนั่งเคียงมา
ได้เริ่มทำกับชั้นพี่ป.1 เพราะเป็นชั้นที่เราห่วงใยมากที่สุดว่ากลัวจะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ไม่เต็มที่เหมือนชั้นอื่นๆ เพราะชั้นอื่นๆอ่านออกเขียนได้แล้ว
เออถ้าไปเกียร์มาเดี๋ยวไม่มี powerpoint
อย่างพี่อนุบาลก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อม พัฒนาการทั้ง4ด้านนะคะ แต่พี่ป.1 เป็นชั้นที่ต้องปูพื้นฐานที่แข็งแรงเพื่อที่จะไปต่อในชั้นอื่นได้ ก็เลยทำหนังสือเชิญผู้ปกครองของพี่ป.1 เนื่องด้วยมีจำนวนเยอะก็ต้องแบ่งออกเป็น2กลุ่มอีกนะคะสำหรับผู้ปกครองเพื่อที่จะมาร่วมพูดคุยว่าในช่วงระหว่างที่รับไปงานไปทำที่บ้านนั้น มีปัญหาอะไรไหมผู้ปกครองจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผู้ปกครอง โดยมีคุณครูเป็นโค้ชหลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือเชิญนะคะ นี้ ก็จะใช้กระบวนการ PLC ค่ะ มานั่งล้อมวงคุยกัน แล้วก็ในวันนั้นน่ะก็จะถือโอกาส แจกใบงาน ซึ่งคุณครูประจำชั้นจะทำเป็นแฟ้มอะค่ะ แจกให้กับผู้ปกครอง แล้วก็ดึงออกมาจากแฟ้มมาพูดคุยกันว่าใบงานนี้ทำอย่างไร ต้องใช้กระบวนการอย่างไรบ้างนะคะ ผู้ปกครองก็จะให้ความสนใจ แล้วก็เรียนรู้ไปเพื่อที่จะไปเป็นพี่เลี้ยง ไปเป็นผู้ช่วยครูให้กับลูกหลานของตัวเอง นะคะ ก็ได้พูดคุยได้แชร์กันว่าได้เป็นผู้ช่วยครูแล้วได้ทำหน้าที่ครูที่บ้านแล้วเนี่ย เกิดความรู้สึกกันอย่างไรบ้าง แล้วก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายทอดกระบวนการจิตศึกษาให้กับผู้ปกครองด้วย เพื่ออย่างน้อยๆก็นำไปใช้ต่อให้กับพี่ๆนักเรียนในขณะที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ อย่างน้อยก็เป็นกิจกรรมผ่อนคลายที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของวิชาการ เน้นในเรื่องการอ่านออกเขียนได้มากจนเกินไป เพราะผู้ปกครองอาจจะมีความคาดหวังกับการอ่านออกเขียนได้กับพี่ป.1 มาก เด็กๆก็จะเกิดภาวะเครียดนะคะ เพราะผู้ปกครองไม่ได้มีความรู้หรือไม่มีจิตวิทยา ในการที่จะถ่ายทอดความรู้ได้มากพอเหมือนกับคุณครูนะคะ ก็จะใช้ความคาดหวังของตัวเองกับลูกหลานของตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมในระหว่างที่เชิญผู้ปกครองมา PLC ร่วมกันนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณครูสอนได้ยังไง ขนาดลูกฉันคนเดียวฉันยังไม่ไหวเลย <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะได้มีโอกาสให้ผู้ปกครองได้ระบายในความคิดเห็นของตัวเองในระหว่างที่อยู่กับบ้าน แล้วก็ได้ผ่อนคลายว่า ได้เทคนิคนิดๆหน่อยๆจากคุณครูไปเพื่อที่จะนำไปใช้กับพี่ๆนักเรียนในระหว่างที่อยู่ที่บ้านนะคะ หลังจากเป็นกระบวนการ PLC กันไปแล้วเนี่ยกลับไปที่บ้านก็จะมีการสื่อสารกันต่อในกลุ่มไลน์ชั้นเรียน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำให้ผู้ปกครองได้ผ่อนคลาย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าต้องคาดหวังกับการที่จะต้องอ่านออกเขียนได้กับพี่ๆนักเรียนมากจนเกินไป มีความค่อยเป็นค่อยไปกับบุตรหลานของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่ง ส่วนกิจกรรมในชั้นพี่มัธยมเดี๋ยวจะให้คุณครูที่เข้าร่วมแลกเปลี่ยนในวันนี้ได้พูดคุยเชิงลึกอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนหลังจากกลับมาออนไลน์กลับมาจาก onsite ที่โรงเรียนในภาคเรียนที่2นะคะ ก็ คุณครูมีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าเด็กอยู่กับโทรศัพท์มากเกินไป เด็กอยู่กับตัวเองมากเกินไป กลับมาแล้วเด็กๆจะมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูกับเพื่อนมากน้อยขนาดไหน ซึ่งเรามีความกังวลอยู่ แต่พอกลับมาเนี่ยในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกก็มีให้เรารู้สึกแปลกใจนิดหน่อยที่ ความเป็นตัวเองของเขายังสูงอยู่ เพราะเขาอยู่กับตัวเองอยู่นะคะ แต่หลังจากนั้นด้วยความที่เราเคยใช้กระบวนการจิตศึกษากับเด็กๆ3ครั้งเหมือนโรงเรียนบ้านน้ำก่ำเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ เกิดความแปลกใจอีกครั้งหนึ่งว่าอ่ะในช่วงระยะเวลาที่เด็กอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับไอทีมากเกิน นานจนเป็นเดือนนะคะ แต่ในช่วง 1-2 สัปดาห์แรก เท่านั้นที่เด็กสามารถกลับมาอยู่กับตัวเองได้ มาเรียนรู้กติกาของโรงเรียนได้ อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนได้ เหมือนกับว่าเขามีความรู้ตัว มีความรู้หน้าที่ ได้เร็วนะคะ ซึ่งเราก็ต่อเนื่องด้วยกิจกรรมจิตศึกษา3เวลาเหมือนโรงเรียนบ้านน้ำก่ำเหมือนกันค่ะ ก็เราก็เลยมองว่าตรงเนี้ยที่มันทำให้กลับมารู้ตัวได้เร็ว แล้วก็สามารถต่อเนื่องในเรื่องของการเรียนรู้ได้เร็วขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เด็กกลับมารู้ตัวได้เร็ว ที่ทางคณะคุณครูได้ลงความเห็นด้วยกันนั่นก็คือปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างคุณครูและนักเรียน ซึ่งยังจะต้องเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือ onsite นะคะ ซึ่งสิ่งนี้ถ้าปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูนักเรียนยังคงมีอยู่ ก็จะทำให้นักเรียนได้รู้สึกว่าเขาปลอดภัยที่จะเรียนรู้ปลอดภัยที่จะปรึกษา แล้วก็มีความสุขในระหว่างการเรียนรู้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น เรื่องเล่าสู่กันฟังให้กับ พวกเราในวันนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดในเชิงลึกในห้องเรียน ซึ่งจะขอให้คุณครูได้ช่วยพูดต่ออีกนิดนึงนะคะ ขอเรียนเชิญคุณครูมายุเรศศรีสุขจันทร์ค่ะ โรงเรียนบ้านโพพัฒนา
ค่ะขอ อนุญาตกระชับนิดนึงนะคะ ยังมีอีก 2โรงเรียนอยากร่วมแลกเปลี่ยนเราเหลือเวลาอีกประมาณ15นาทีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะครูมายุเรศนะคะก็ในส่วนของพี่มัธยมนะคะ จากที่เจอปัญหาคือ หลังจากที่เรียนออนไลน์มาในช่วงปลายๆแล้วอะค่ะพี่ๆเขารู้สึกเหมือนว่าเริ่มล้านะคะ แล้วงานที่ให้ไปรู้สึกว่าพี่ๆไม่ค่อยตอบรับกลับมาอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็เลยเปิดใจคุยกับพี่ๆทั้ง3ช่วงชั้นเลยค่ะม.1 ม.2 ม.3 เลยว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมพี่ถึงไม่ส่งงานคุณครูพี่มีปัญหาอะไรอยากจะบอกอะไรครูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆเขาก็บอกว่าเขารู้สึกเครียดเขาล้าเขา ไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่อยากให้ครูทำยังไง พี่ๆก็สะท้อนกลับมาว่าขอเป็น งานอะไรที่เขาไม่ต้องมานั่งเขียนหรือว่าไม่ต้องอ่านอะไรเยอะๆแล้วได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยใช้วิธีการทำใบงานแต่ เป็นทำใน live worksheet นะคะจากที่เด็กๆไม่ค่อยส่งงานเลยกลายเป็นว่ากลับมาส่งงาน 100% เหตุอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างแรกเขาไม่ต้องเขียนเพียงแต่ว่าเขาก็เลือกตอบได้เลยและที่สำคัญคือพี่เขาสามารถ รู้คะแนนตัวเองได้เลย อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นนะคะแล้วก็ตอนที่เรากลับมาเรียน onsite แรกๆค่ะที่คุณครูเกิดความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียนคือพี่เปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปจนแบบน่าใจหายเปลี่ยนไปแม้กระทั่งบางคนคือเปลี่ยนกระทั่งแววตาจากที่แบบเคยสดใสเคย มีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูเวลาคุยกับคุณครูแล้วมองหน้าคือไม่พี่หลบตาแล้วก็ช่วงแรกๆค่ะพี่เขาจะพะวงอยู่กับว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเพื่อที่จะกลับไปเล่นมือถือที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคุณครูก็เลยคุยกันแล้วก็สร้างเป็นแผนจิตศึกษา ที่เป็นลักษณะซีรีส์ ปกติจิตศึกษาเราจะใช้ทั้งหมด3ช่วงเวลาใช่ไหมคะก็ใช้เป็นจิตศึกษาซีรีส์ที่เราทำเรื่องเดียวที่นักเรียนมีปัญหาค่ะทำยาวมาตลอดสัปดาห์กว่าๆแล้วทั้ง3ช่วงเวลาก็คือจะเป็นการคุยในเรื่องเดียวกันอย่างช่วงเช้าเนี้ยค่ะเราเป็นกิจกรรมจิตศึกษาใช่ไหมคะพอพักกลางวันเป็น body scan เราก็จะสแกน ในสิ่งที่ เราต้องการจะให้พี่ๆเป็นในเรื่องนั้นเลยในหัวข้อนั้นในสิ่งที่เรามีปัญหาเลยแล้วพอช่วงเย็นนะคะ AR เราก็ให้พี่ๆ feedback เหมือนกับว่าให้คะแนนตัวเองว่า จากคะแนน0ถึง10เนี่ย ในประเด็นเนี้ยพี่ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เพราะอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอเวลาผ่านไป1วัน2วันคือพี่เริ่ม feedback ตัวเองเราก็ให้คะแนนตัวเองในระดับที่ดีขึ้นแล้วก็คุณครูก็เริ่มสังเกตเห็นว่านักเรียน ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำให้นักเรียนของเรากลับมามีปฏิสัมพันธ์กับคุณครูได้ ภายในระยะเวลาสั้นๆแค่ 1-2 สัปดาห์ที่ผอ.ได้กล่าวล่วงหน้าที่กล่าวก่อนหน้านี้ไปค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็ได้ฟังคุณครูแชร์นะคะก็จะมีประเด็นคล้ายๆกันนะคะอย่างในวิธีการจิตศึกษาเนอะน่าสนใจมากเลยนะคะก็เดี๋ยวพอดีเราเหลือเวลาอีกไม่เยอะนะคะเดี๋ยวขอไปให้โรงเรียนต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านเป็ดค่ะร่วมแชร์ได้เลยค่ะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสักประมาณ15 นาทีนะคะ ต่อจากโรงเรียนบ้านเป็ดจะเป็นโรงเรียนบ้านเบิดนะคะ
โรงเรียนบ้านเป็ดนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.ก่อนนะคะ
ต่อไปขอเป็นโรงเรียนบ้านหนองห้างด้วยได้ไหมคะ เป็นโรงเรียนลำดับที่3ค่ะ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นก็ ขอ ค่อนข้างกระชับนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยว4 โมงจะมีการดึงรวมเข้าห้องใหญ่ค่ะ
ได้
ค่ะเชิญได้เลยนะคะค่ะ
ครับผมก็ ครับ ก็สวัสดีครับโรงเรียนบ้านเป็ดนะครับ ขอนแก่นเขต1ครับอยู่ในเครือข่ายของสถาบันวิจัย และพัฒนาวิชาชีพครูของ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับนะ นวัตกรรมที่เรา ใช้ที่โรงเรียนใช้มากับมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คือ Lesson Study และ Open Approach นะครับนะแล้วก็ในช่วงที่ ผ่านมาเนี่ยนะครับในสถานการณ์ของ โควิด -19 นะครับ เราเจอปัญหามากมายเหมือนกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวรายละเอียดให้คุณครูณสุรีวิชาการเป็นผู้เล่าให้ฟังกันแล้วกันครับเชิญครับ
ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ในส่วนของโรงเรียนบ้านเป็ดเองนะคะ เป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ โดยที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเขา โรงเรียนที่เข้าร่วมเป็นเครือข่ายจะใช้นวัตกรรม Lesson Study และ Open Approach ค่ะ และก็ใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ BLC BLC คืออะไร BLC ก็คือ Blended Learning Classroom ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแชร์ให้ดูนะคะ สั้นๆค่ะ กระชับเข้าใจง่าย <laughs> ไม่เสียเวลา <laughs> โอเคค่ะ นะคะ สักครู่นะคะ ไม่ทราบว่าเห็นสไลด์ไหมคะ
เห็นค่ะคุณครู
โอเคค่ะ ในตัวของ BLC ของเราอะค่ะ มันจะเป็นการชั้นเรียนแบบบูรณาการแล้วก็ผสมผสาน โดยนำนวัตกรรมศึกษาชั้นเรียน แล้วก็ Open Approach จากมข.เนี่ยเข้ามาใช้มข.ก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยเราแบ่งเป็นจาก 100% เนี่ย การเรียนในสถานการณ์โควิดอะ เราจะเลือกเรียนแบบใดแบบหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เราก็เลยแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ซึ่งทางมหาลัยขอนแก่นได้ให้แนวทางมานะคะ ว่ามันจะมีชั้นเรียนอยู่ 3 อย่างค่ะ ชั้นเรียนอย่างที่ 1 ก็คือเป็นชั้นเรียนตามอัธยาศัย อันนี้โรงเรียนจัดให้ 70% เลย ก็คือเป็นยังไง ชั้นเรียนตามอัธยาศัยจะเป็นการให้เป็น on demand classroom เด็กๆเรียนรู้จากคลิปวิดีโอ ซึ่งคลิปวิดีโอจะมีทั้งที่คุณครูทำขึ้นเอง มีทั้งที่คุณครูไป search มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วส่งให้กับไลน์กลุ่มผู้ปกครองหรือกลุ่ม Messenger นะคะ หลังจากที่คุณครูส่งคลิปวิดีโอให้แล้วค่ะ ก็จะมาสู่ชั้นเรียนแบบเสมือนจริง ชั้นเรียนเสมือนจริงก็คือชั้นเรียนออนไลน์นั่นเองนะคะ ในแต่ละชั้นค่ะ ทางโรงเรียนโดยนโยบายของท่านผอ.นะคะ ก็คือมีกลุ่มไลน์ทุกชั้นนะคะ บางชั้นในระดับป.4 ป.5 ป.6 ก็จะมีกลุ่ม Messenger ด้วย ซึ่งการเรียนออนไลน์ของเด็กๆค่ะ ถ้าเป็นป.1 ป.2 ป.3 เราใช้ ในไลน์เป็น LINE Meeting นะคะ ส่วนถ้าเป็นป.4 ป.5 ป.6 เราก็จะใช้ในกลุ่ม Messenger ค่ะ ให้เด็กเขาตั้งกลุ่มขึ้นมาเพราะว่าเขาจะมี Facebook ของเขาอยู่แล้วค่ะ ก็ให้เอาความรู้จากที่คุณครูทำคลิปให้อะไรให้นะคะ เรามาเรียนมาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์นะคะ แล้วสุดท้ายค่ะแบบที่ 3 ชั้นเรียนแบบที่ 3 ก็คือจะเป็นชั้นเรียนแบบเผชิญหน้า face to face classroom อันนี้เราจะมีการนัดหมายให้เด็กๆนะคะ มาพบปะกับคุณครูประจำชั้นหรือคุณครูผู้สอน ซึ่งตรงนี้เราให้แค่ 10% ด้วยสถานการณ์โควิด เราจะเจอกันมากก็ไม่ดี ต้องมี social distancing นะคะ เพื่อความปลอดภัยของครูและเด็กค่ะ